เฮ้ย Very good. โอ้ยตรงนี้สวยมากเลยว่ะ ตัดสวยนะเนี่ยพูด ข้างล่างก็สวยมาก เมื่อกี้บอกว่า same same ฝรั่งว่า I no same, I no same, I no same หรอ Good ครับ good สุดยอดครับ นี่ไล่ fade ใช่ป่ะ ไล่ fade ใช่ป่ะ ไล่ fade ขาวโอ้โหสุดยอด เออโอ้ อายาสวยมาก